สาม
ค่ะ จะพาท่านมาเยี่ยมชมบ้านสมาชิกกลุ่มทอพรมเช็ดเท้านะคะ ซึ่งไม่ธรรมดานะคะ สมาชิกของกลุ่มก็จะเป็นสุภาพบุรุษนะคะ ที่สามารถทอพรมเช็ดเท้าได้นะคะ แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ในเรื่องของสติกเกอร์กลุ่มก็ได้รับการ แนะนำกลุ่มนะคะ จากกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์แล้วก็เงินทุนเราก็ได้ จากกลุ่มกองทุนพัฒนาสหกรณ์ที่สหกรณ์ได้กู้ยืมเงินมาให้กับสมาชิกเพื่อเป็นทุน ในการทอพรมเช็ดเท้าค่ะ นะคะอันนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจที่สมาชิกกลุ่มส่งให้สหกรณ์ได้นำไปจำหน่ายในเครือข่ายของศูนย์กระจายสินค้านะคะ ซึ่งไม่ธรรมดานะคะ สมาชิกจะต้องมีความมุมานะอดทนพยายามนะคะ ถึงจะได้ ผลงานออกมานะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ทอได้จำนวนมากแล้วก็คุณภาพฝีมือสวยงามไม่แพ้ผู้หญิงเลยค่ะ นะคะ จากผลงานสีสันนี้